นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดนัด TOT นะฮะ มาเจอรถนี่นะฮะ ซึ่งเป็นรถที่หายากพอสมควรเลยนะฮะ ระดับแบบ อ่า ตำนานนะฮะ ตำนานของจักรยาน นี่นะฮะ อเล็กมอร์ตัน โอ้โห นี่สองคันนี้เหรอฮะ
ค่ะ
มอร์ตันทั้งคู่เลยเนาะ
ค่ะ อันนั้นหกหมื่นห้าสีเหลืองนั้นหกหมื่น
โอ้โห อันไหนฮะ สีเหลืองนี่หกหมื่นเองเหรอ
ค่ะ
อเล็กมอร์ตันนี้ระดับหกหมื่นมีด้วยนะ <laughs> ผมนึกว่า
สีขาวหกหมื่นห้า
นี่ต้องดูโพยนะ ถ้าพูดถึงมอร์ตันผมนึกว่าต้องมีต้องมีสองแสน <laughs> ผมเคยไปเจอมาสามสี่แสนด้วยซ้ำ นี่นะฮะ
อ๋อมันมีหลายแบบ
โอ้โห นี่เป็นดูลาเอทเลยนะเนี่ย
ใช่
ชุดขับ หกหมื่นห้า โอ้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรไว้ให้นะฮะ นี่นะฮะ โอ้โห เดี๋ยวขอถ่าย เอ่อ ร้านอยู่ไหนอะฮะ
ค่ะ
ร้านอยู่ไหน
อยู่ที่นี่ประจำทุกเดือน
ไม่แต่ว่าปกติตัวร้าน
ก็โทรไปที่บ้านก็ได้ค่ะโทรไปที่เบอร์พี่กุ้ง
อ๋อ เบอร์เบอร์อะไรฮะ เดี๋ยวขอเบอร์นิดนึง เผื่อถ้าเกิดใครสนใจนะ เพราะว่าผมว่าที่ผมไปถ่ายมาเนี่ย อเล็กมอร์ตันเนี่ยหายากนะฮะ ไม่ค่อยได้มีนะ ถ้าถ้ามีถ่ายไปก็ส่วนใหญ่ก็
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ก็คือ ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดศูนย์เจ็ด
แปดศูนย์เจ็ด
ห้าหนึ่งหกหนึ่ง
ห้าหนึ่งหกหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะฮะ ชื่อคุณกุ้ง
ค่ะ
นะฮะ ก็คือว่ามีมีอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นรถรถของใช้เองหรือเปล่า
รถที่บ้านค่ะ
นะมีอีกมีอีกไหมฮะ
มีอีก
มีอีก
มีเยอะ
คือหมายความว่าอเล็กมอร์ตันเนี่ยมีเยอะอย่างนี้เลยเหรอ
มีเยอะ
โอ้โห นี่นะฮะ หกหมื่นเองนะฮะ ดูละเอียดนะฮะ แบบเทพเลยนะ แล้วราคาประมาณนี้ทั้งนั้นเลยป่ะฮะ ที่มี
อ๋อมีแพงกว่านี้
มีแพงกว่านี้ก็มี
ค่ะ
นะฮะ ก็มียังมีอยู่หลายคันถ้าใครอยากได้
ค่ะแล้วก็มีบอมตัน
เนาะ บอมตัน
บอมตันมีสองคัน
ฮะ
มีสีดำกับสีขาว
บอมบอมบอมตันนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่อะบอมตัน
เออบอมตันบอมตันห้าหมื่น
ห้าห้าหมื่นกว่าบาทเอง
ค่ะ ส่วนนี้นี่สามหมื่นห้าค่ะ
โอ้โห
ค่ะล้อล้อ
นี่นะบอมตันนะฮะห้าหมื่นกว่าบาท ใครสนใจเนาะ
ขาว
อีกชุด โอ้โห เนี่ยพันพลาสติกมาอย่างดีเลยนะฮะ
อันนั้น
นี่นะฮะ
มันยี่ห้อเดียวกัน
อ๋อ นี่เป็นอูเตก้านะฮะ ปีทีแต่ว่าตัวนี้เป็นดูลาเอทนะ
ต่าง
อันนี้มันใหม่
เล็กมอตันนะฮะ โอ้โห
แล้วเวลาพับแล้วมัน
มันมันใช้ถอดเป็นสองชิ้นค่ะ เนี่ยมันถอดน็อตตรงนี้ออกเนี่ย แล้วเป็นสองชิ้น ค่ะ แล้วก็ล้อถอดออกทั้งสองข้างได้ แล้วก็ใส่ใส่ใส่เนี่ยใส่เหมือนเหมือนเป็นกระเป๋าเดินทางอ่ะเราไปต่างประเทศได้
มันไม่ใช่จักรยานพับใช่ไหมแต่มันเป็นจักรยานถอด
ค่ะเป็นจักรยานถอดเป็นสองชิ้น
ถอด ถอดเป็นสองชิ้น
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่พับ
ไม่พับ ค่ะถอดเป็นท่อน อันนี้ถอดบ่อย อันนี้ไปเที่ยวเยอะ อันนี้ไปมาหมดแล้วค่ะสิงคโปร์ ค่ะ แต่แต่มันมันมันวิ่งนิ่มนะ
อุ๊ยอุ๊ยอ๋ออ๋อไม่มีขาตั้งคือว่าไง
นี่ค่ะ แต่
อ๋ออันนี้อันนี้เบรกไว้อ๋อขอโทษทีครับอ่า
ค่ะเบรกไว้
นี่อันนี้แปลว่าไป
อืม
อ๋อถอดมาเป็นสองท่อนแล้ว แต่มันต้องถอดสลิงด้วยต้องถอดสลิง
ค่ะต้องถอดค่ะ สายเบรก
ถ้าถ้าสนใจโทรไปถามได้เลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
อยู่อยู่แถวไหน
อยู่แถวกิ่งแก้วค่ะ
กิ่งแก้วกิ่งแก้วนี่มัน
กิ่งแก้วบางนาตราด
อ่าแถวสุวรรณภูมิ
ค่ะ
อ่ากิ่งแก้วอ๋อนี่นะ
อันนั้นบอมตันค่ะ
เท่าไหร่นะ
อ่า อันนั้นห้าหมื่น
บอมตันนี้เป็นแหม่มหรือหมวย
ค่ะ
แหม่มใช่ไหม
พี่กุ้งอันนี้แหม่มปะบอมตันนี่แหม่ม
แหม่มแหม่มห้าหมื่นเองเหรอ โอ้โห
แล้วดูยังไงฮะ
มันมันมันจะมีวิธีดูอ่ะมันเป็นถ้าถ้าแหม่มก็เป็น
ดูที่ผลิตมั้งฮะ
ใช่ผู้ผลิต
ถ้าหมวยก็ส่วนใหญ่จะเป็นที่จีน
อ่ะ
ถ้าแหม่มก็ของอังกฤษนะ ของของนู่นเลย โอ้โหสวยมากห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ถูกมาก
นี่แหม่มหรือหมวย
แหม่มฮะแหม่ม
อันนี้ก็มือสองอะค่ะ
ของใช้ใช่ไหมฮะ
ค่ะของใช้ซื้อมาใช้เอง
มี มีสองคัน แต่ว่าอเล็กมอตันนี่มีหลายคัน
มีหลายค่ะ
อ่าถ้าใครสนใจเนาะอเล็กมอตันรถแบบนี้ ให้ทักมาได้เลย
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรไว้ให้เนาะ ชื่อพี่กุ้งนะฮะพี่กุ้งโอ้โห ก็ ก็ยังมีอีกหลายคันนะฮะ
เพราะรถซื้อใหม่นี่มาหกหมื่นเก้ากว่า แล้วแต่งนู่นแต่งนี่แต่งนี่นี่แต่งยังไม่มี อ๋อบอมตันมันไม่ได้แต่ง
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
สนใจมา ได้เลยนะฮะโทรมาอันนี้ก็ใช่ใช่ไหมฮะ
ค่ะอันนี้ขายหมดเลยค่ะ
อ๋อนี่ร้านนี้เหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อมีอะไหล่ด้วยนะฮะมีอะไรอย่างนี้ด้วย
มีอะไรด้วย
อ่าหาอะไรไม่เจอโทรลองโทรมาดูนะฮะอะไหล่ดีๆนะฮะ นี่ขา บี เอ็ม เอ็กซ์ เนาะ นะฮะ
ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นตัวร้อย
ก็มีหมดนะฮะจักรยานแล้วก็มีอะไหล่ด้วยเนาะดูดุมนี่ ล้อหน้าปลดเร็วนะฮะ โอ้ อ่ะดูต่อนะฮะ เจอร้านไหนน่าสนใจก็จะหยุดแวะสอบถามให้นะฮะ